พี่ก้าอยากเต้นพี่ก้าอยากเต้น
พี่ก้าอยากเต้น
พี่แตงกวา พี่แตงกวา พี่ก้าบอกว่าพี่ก้าอยากเต้น พี่ก้าบอกว่าพี่ก้าอยากเต้น
ไม่มีไรไม่มีไร เอ๊ะ3 4
3 4ก่อน3 4ก่อน อีกที3 4บางหนูแย่
ให้ตอบแทนโชว์อะ